เริ่มแล้วเริ่มแล้วสวัสดีค่ะทั้งสองคันนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันก่อนให้เล่นเกมก่อน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอเคได้ครับ
พักเหนื่อยพักเหนื่อยไปให้เล่นเกม สามวิสามวิ
ครับผมครับ
ให้เลือกนะ
ได้ครับได้ครับ
อ่ะข้อแรกเลย
ครับ
เลือกแล้ว
รักแรกพบหรือต้องดูใจเลือกแล้วเหรอพี่เบสยังไงรักแรกพบหรือต้องดูใจหนึ่งสองสาม
ต้องดูใจ
ต้องดูใจ
อุ้ยยังไงอ่ะอาร์ตก่อน
อืมต้องดูใจเพราะว่าสมมติว่าถ้าเกิด อ่าถ้าถ้าสมมติว่าเราเจอรักแรกพบอ่ะคือ มันอาจจะเป็นั
ร กแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร
การรัก จบไหม
เพราะเธอฉัน
อ่ะ
ชีวิตจบไหม
อืม
มันคือการรักกันก็จริงแต่มันแบบ เรายังไม่ได้รู้นิสัยใจคอเขาว่าเราจะไปด้วยกันรอดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับไม่อยากจะแบบทำให้เขาเสียใจหรือเราเสียใจไปมากกว่านี้ถ้าเกิดมันไม่ใช่
อืม อืมอ่ะพี่เบสบ้าง
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกัน
โอเคไม่ต้องรู้
โอเค
แบบไหน <laughs> ครับว่าไงจำได้
ต้องดูก่อน
รักแรกพบหรือต้องดูใจ
<laughs> ต้องดูน่าจะใจครับ
โอเคจบไปข้อถัดไปเลยแล้วกันนะคะอ่ะโกงข้อสอบหรือว่านอกใจ หนึ่งสองสาม
นอกใจเอ้ย
โอ้ยยากมากเลยอ่ะ
โอเคข้อนี้ไม่ถนัดนะคะไปข้อถัดไปเลยแล้วกัน
เออ
เป็นคนดีไงก็เลย
เอาใหม่เนาะเป็นคนดี
เออมาดูเลวทั้งคู่เลย นี่ทำทั้งคู่เอ้ย
อ่ะแล้วทำไมมันถึงเป็นนอกใจ
แรงมาก แล้วนอกใจ
ไม่จริงๆอาจจะตอบว่าโกงข้อสอบ
อืมแต่เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
ในหัวมันมันตีกันสองอย่างอยู่คือ มันเป็นสิ่งที่ไม่อยากเลือกทั้งคู่ไงมันเลยแบบ
อืม
พอพอตอบไปว่านอกใจปุ๊บมันก็เอ้ย พอจะบอกว่าโกงข้อสอบปุ๊บมันก็เอ้ยอ่ะ
อยากด่าคนตั้ง ใช่ไหมอยากด่าคนตั้งคำถาม
เออ อืมอยาก
เดี๋ยวขึ้นรูปให้สายมือโอเค
โอเคได้
อ่ะข้อถัดไปแล้วกันก่อนแต่งงานหรือหลังแต่งงานหนึ่งสองสาม
หลังแต่งงาน
อยากแต่งงานเอ้ยเฮ้ย
เอ้ย โอเค อ่ะได้อยู่ข้อถัดไป มัดมือหรือปิดตาหนึ่งสองสาม
มัดมือ
ปิดตา
<laughs> อ่ะพี่เบสก่อนบ้างพี่เบสก่อนบ้าง
รู้สึกว่า ปิดตามันจะทำให้เหมือนพอเราขาด อะไรบางอย่างไปเนี่ยเราก็จะรับรู้บางอย่างมากขึ้นเออ
อืม อ่ะเบสเอ้ยอาหาร
ของอาร์ตเหรอทำไมเลือกเลือกมัดมือเพราะว่าเราเป็นผู้ชนะ เราเป็นคนคุมเกม
โอเค
เธอโดนมัดหรือเปล่าเขาถามว่าโดนมัดหรือเปล่า
เขาบอกว่ามัดมือหรือติดตา
ใช่เอามา
ก็โดนมัดไง
ไม่เราเลือกให้อีกคนหนึ่งโดนมัด
โดนทั้งสองอย่าง
โอเค
ได้
ได้โอเคไหว
ได้ดิ
อืม อ่ะมาคราวนี้ขอเป็นสถานที่หน่อย หลังคาหรือระเบียงหนึ่งสองสาม
หลังคา
ราคา
อ่ะทำไมทำไมหลังคามันทำไม
ระเบียงมันแคบ <laughs> หมายถึงนอนดูดาว
<laughs> อืม
หลังคา เพราะว่าระเบียงเคยแล้วเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าเคยออกไปสูดอากาศคือเมืองไทยส่วนใหญ่เรามีระเบียงกันแล้วไงหลังคามันแบบขึ้นไปยากเออไม่ค่อยมี
ไปดูดาว อ่าใช่เอาจริงๆก็คือประเทศไทยมันไม่มีส่วนน้อยมากเลยแหละที่จะได้ขึ้นไปหลังคาแบบไปนั่งเล่นไปนอนเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนใหญ่หลังคาก็จะมีแต่ขี้นก
ใช่
อ๋อ
<laughs> อันนี้เรื่องจริง ถูก
อ่ะอันสุดท้ายละปิดไฟหรือเปิดไฟหนึ่งสองสาม
ปิดไฟ
ไฟ
เพราะอะไรเหมือนกันเลยอ่ะ
อัดนอนแบบมีแสงสว่างไม่ได้
ใครก่อน อ๋อโอเคมันหลับยาก
มันหลับยา
หลับยาก
เหมือนประหยัดไฟครับ
เปิดไฟเนาะโอเค มา
คำถามจะรู้เลยใครเป็นคนตั้ง
รู้ยังโอเค
รู้เลย